ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะสัก
โคโลสีบทที่3ข้อ13จงอดทนต่อกันและกันและถ้าใครมีเรื่องราวต่อกันก็จงให้อภัยกันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไรท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วยโยบบทที่26ข้อ13พระองค์ทรงทำให้ฟ้าสวรรค์สดใสด้วยพระกระแสลมของพระองค์พระหัตถ์ของพระองค์แทงพญานาคที่กำลังหนีไปเอเฟซัสบทที่5ข้อ1เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าจงสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในความรักนะคะหรือว่าจงสัมพันธ์ในความรักในโคโลสีบทที่3ข้อที่13จงอดทนต่อกันและกันและจงให้อภัยกันและกันถ้าเมื่อคนใดในพวกคุณมีเรื่องบ่นต่อคนอื่นท่านต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เหมือนกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงให้อภัยท่านในโลกทุกวันนี้พี่น้องก็คงจะทราบดี ในโลกทุกวันนี้ลมแห่งความไม่อดทนกำลังพัดแรงนิดๆหน่อยๆก็ฆ่ากันได้ถ้าเราดูสังคมในปัจจุบันนี้ เป็นเรื่องที่รุนแรงขึ้นทุกวันที่พบว่าคนไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตนได้ สิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้โกรธ และทำให้พวกเขาแสดงความโกรธที่ไม่เหมาะสมบางครั้งก็เกิดขึ้นกับคริสเตียนด้วยคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ แต่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณเขาจะขอการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหามีลมแห่งความรุนแรงเข้ามาพัดมีพายุเข้ามากระทบในชีวิตของเราบางครั้งพระเจ้าก็ทดสอบความอดทนด้วยทดสอบความรักว่าเรามีความรักของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน พระเจ้าอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างมากระทบกระทั่งกับอารมณ์ของเรา เราขุ่นเคืองไหม หรือเราจะเลือกในการทำตามพระวจนะ เลือกที่จะอดทนเลือกที่จะมีผลของพระวิญญาณ หรือเราจะเป็นเหมือนชาวโลกคนเคาะประตูบ้านข้างๆเคาะแรงเกินไปทนไม่ได้เอาปืนมาฆ่าเขานั่นแหละคนทุกวันก็เป็นแบบนี้จิตใจของผู้คนโหดร้ายทารุณเพราะเขาไม่มีความอดทนพวกเขาจึงแสดงความโกรธแสดงความคิดเห็นแสดงอารมณ์ จนต้องใช้คำนี้ฉันไม่สามารถทนต่อพวกนี้ได้ นะคริสเตียนอาจจะพูดว่าฉันไม่สามารถทนต่อพี่น้องคนนั้นคนนี้ได้ เราสามารถได้ยินการบ่นอย่างนี้อย่างต่อเนื่องและเราก็เห็นว่าคนมากมายที่อยู่ในบรรยากาศโลกใบนี้แล้วก็บรรยากาศในคริสตจักรด้วยก็มีอารมณ์แบบโวยวายเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ไม่อดทนไม่มีผลของพระวิญญาณ ในโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็สอนเด็กยากเพราะว่าเด็กไม่เชื่อฟังอารมณ์รุนแรงไม่อดทนซึ่งกำลังเป็นข่าวก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่เด็กก้าวร้าวสอนไม่ได้เตือนไม่ได้ไม่อยู่ในระบบระเบียบต้องการทำอะไรก็ต้องการที่จะทำไม่ได้สนใจว่ากฎระเบียบของโรงเรียนมีไหม ดังมากทุกคนก็ดูข่าวนี่คือวิญญาณที่รุนแรงไร้ระเบียบไร้ยางอายไร้กฎไร้เกณฑ์ไม่มีขื่อไม่มีแปรวิญญาณละเมิดวิญญาณกบฏกบฏต่อพระเจ้าก็เลยทำให้เรากบฏต่อกฎระเบียบต่างๆทั้งในโรงเรียนทั้งในบ้านทั้งในคริสตจักรทั้งในแต่ละที่แต่ละแห่ง เพราะอะไรเพราะความไม่อดทนเพราะอารมณ์ที่รุนแรง เพราะเนื้อหนังเพราะฉะนั้นก็เราก็จึงได้เห็นข่าวร้ายอยู่ทุกวันฉันไม่สามารถที่จะทนต่อคนนั้นทนต่อคนนี้อันนี้คือคำพูดของคนทุกวันนี้อย่างไรก็ตามเราต้องขอพระวิญญาณช่วยเราเราต้องมีกฎหมายของพระเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตของเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้คนมีความสัมพันธ์กับผู้คนทั้งในคริสตจักรและนอกคริสตจักรเพราะว่าเราเห็นกระแสลมแห่งความไม่อดทนกระแสแห่งความโหดร้ายกระแสการที่คนอารมณ์รุนแรงมากขึ้นโกรธเร็วแล้วก็หายช้าด้วยในคริสเตียนมีไหมมีเยอะฉันไม่สามารถที่จะทนกับพี่น้องคนนั้นคนนี้ก็ไม่แปลกใจที่พระคัมภีร์สอนเราที่บอกว่าไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะเอามันออกมาได้ไม่รู้ด้วยซ้ำแต่บางครั้งก็ไปแคะขี้ฝุ่นขี้ผงอยู่ในตาของคนอื่นพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเตือนและสอนเราไม่ให้เราเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายแล้วก็หายช้าด้วยไม่ใช่หายเร็วความโกรธทำให้เราอยู่ในสภาพที่ไม่อดทน ไม่มีผลพระวิญญาณไม่มีความยับยั้งชั่งใจไม่มีความรักนั่นเองขอพระเจ้าเมตตาเราในสังคมของคริสเตียนที่เราจะส่องสว่างที่เราจะกล้าแตกต่างจากคนมากมายคริสเตียนบางคนไม่สามารถที่จะอดทนต่อคนอื่นเป็นเหตุให้เขาไม่มาโบสถ์เป็นเหตุให้เขาเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้เพราะว่าเขามีแนวความคิด ที่รุนแรงมีอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ไม่มีความอดทน ไม่ผ่อนหนักผ่อนเบาไม่อภัยต่อกันและกันมองเห็นความผิดของคนอื่นแต่ว่าเราไม่ได้มองเห็นเราก็มีความผิดด้วยเราก็มีความบาปด้วยเราก็เป็นคนที่ไม่อดทน ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะไม่เพียงแต่สำรวจตรวจสอบคนอื่นบรรยากาศภายนอกแต่เราต้องตรวจสอบชีวิตของเราด้วยพระวิญญาณกำลังฝึกเราในความอดทนพระวิญญาณกำลังฝึกเราให้เป็นคนที่เติบโตเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณจงอดทนต่อกันและกันและจงให้อภัยกันและกันมันจะมีเรื่องที่จะทำให้เราไม่อดทนต่อกันมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราหมางใจกันมันจะทำให้เรามีเรื่องที่ขุ่นเคืองกันด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกเราไงคะว่าให้เราอภัยกันและกัน ให้เราอภัยเหมือนพระเจ้า ท่านต้องให้อภัยซึ่งกันและกันเหมือนกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงอภัยให้ท่านในโยบบทที่26ข้อ13ด้วยวิญญาณของพระเจ้าพระองค์ทรงทำให้ฟ้าสวรรค์สดใส พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสร้างโลกทั้งใบ และทำให้สวรรค์งดงามแต่พระองค์ก็ยังถ่อมใจมาก และทรงพระคุณมากที่จะมาอาศัยอยู่ในคุณ มาอาศัยอยู่ในคนบาป เราเป็นใครที่พระเจ้าต้องการเราต้องการความสัมพันธ์ต้องการมาอยู่กับเราทั้งๆที่เราก็เป็นคนบาปเป็นคนต่ำต้อยด้วยซ้ำไปแต่พระเจ้าทรงรักเราและพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราให้เราเลียนแบบจากพระเจ้าพระองค์ถ่อมใจที่จะอดทนกับคุณพระองค์อดทนต่อเรา พระองค์อภัยบาปกับเราพระองค์ทรงพระคุณมากที่เสด็จลงมาเพื่อที่จะอาศัยอยู่กับมนุษย์ตาดำๆเราต้องมีพระลักษณะของพระเจ้าอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่แต่ให้พระเจ้าเป็นใหญ่ เราถึงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เราจะเลียนแบบพระคริสต์ไม่ใช่ไปเลียนแบบโลกโลกก็คือเต็มไปด้วยความโกรธความรุนแรงไม่อภัยเป็นวิญญาณทำลายกันและกันฆ่ากันและกันวันนี้ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าจงกลับใจเสียใหม่ให้เราเรียนรู้ในการที่จะอภัยไม่มีที่ไหนที่เต็มไปด้วยดีพร้อมหรือว่าสมบูรณ์แบบถ้าเราคิดแบบนี้เรากำลังไม่เข้าใจในการดำเนินชีวิตว่าเราเป็นคนบาปเราต้องถ่อมใจในการที่จะอภัยให้กับคนอื่นเหมือนพระเจ้าอภัยให้กับเราเราต้องเติบโตในเรื่องอารมณ์เราต้องเติบโตในการเป็นผู้ใหญ่ ในความยิ่งใหญ่และความงดงามทั้งหมดของพระองค์พระองค์ทรงถือว่าเรามีคุณสมบัติที่จะเป็นบ้านของพระองค์ เป็นพลับพลาที่มีชีวิตของพระองค์ ถึงแม้ว่าความไม่สมบูรณ์แบบและนิสัยแปลกๆของเราก็มีเยอะแยะไปหมดอย่าไปว่าแต่คนอื่นมี ตัวเราก็ยิ่งมีเราก็แปลกประหลาดด้วยขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีความสมบูรณ์แบบเราต้องให้ความยุติธรรมสำหรับคนอื่นด้วยนะคะต้องเลียนแบบจากพระคริสต์คนที่มีอารมณ์รุนแรงคนที่มีคำกล่าวโทษกล่าวร้ายคนอื่น เราต้องสงบสติถ่อมใจเหมือนที่พระเจ้าถ่อมใจรักเราเหมือนที่พระเจ้าอภัยในนิสัยแปลกๆของเราด้วยนะให้คุณไปตามหาทั่วโลกก็ไม่มีใครสมบูรณ์หรอก เพราะทุกคนก็เป็นมนุษย์ นี่ที่ต้องการความสมบูรณ์ที่ต้องการพระเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเสด็จเข้ามาเพื่อจะช่วยเราให้เป็นคนที่รับความรักแล้วก็อภัยให้กับผู้คนเราก็เรียนแบบจากพระคริสต์สิคะถ้าเราตัดสินใจที่จะเรียนจากพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะมีพระคุณพระองค์จะให้เรามีนิสัยที่ดีมีนิสัยที่อภัยมีนิสัยที่ถ่อมใจมีนิสัยที่ไม่โกรธง่ายอดทนต่อกันและกันอภัยต่อกันและกัน แม้ว่ามันจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีเราต้องฟังพระวจนะเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริงใครที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ขอให้เราที่จะอภัย การอภัยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กอภัยให้กับเด็กฝ่ายวิญญาณคนที่มีการงานเนื้อหนังเยอะอภัยให้แก่คนอื่นไม่ได้หรอกเพราะคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง นะเป็นคนชอบกล่าวโทษกล่าวร้ายคนอื่นแต่ทำดียากอภัยให้คนอื่นก็ไม่ได้ คนเห็นแก่ตัวถ้าจะพูดนะคะ เราต้องเรียนแบบจากพระคริสต์ถ้าเราบอกว่าเรามีนิสัยที่ดีพระคริสต์เท่านั้นที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเราพระคริสต์เท่านั้นที่เราควรจะเรียนแบบพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แต่พระองค์ถ่อมพระทัยลงมาหาคนบาปอย่างเราและอภัยบาปให้กับเราทรงพระคุณมากนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนจากพระเจ้าเราต้องรู้ว่าถ้าเรามีพระวิญญาณเราต้องมีผลพระวิญญาณพระองค์จะช่วยเหลือเราถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนที่เติบโตเป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะให้ความสามารถกับเราที่จะทนได้ไม่กลัวข่าวร้าย ไม่กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขพร้อมที่จะอภัยให้กับคนที่ไม่น่ารักคนที่น่ารังเกียจด้วยซ้ำไปคนที่ทำไม่ดีต่อเราคนที่พูดไม่ดีกับเรากล่าวโทษกล่าวร้ายเราเติบโตเราก็เลยอภัยได้เราอดทนได้เพราะเรามีผลของพระวิญญาณเพราะเราเรียนแบบจากพระคริสต์เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำนี้บอกว่าฉันไม่สามารถทนกับคนนี้ได้ฉันไม่สามารถทนกับพี่น้องคนนั้นคนนี้ได้ฉันไม่สามารถฉันไม่สามารถแน่นอนถ้าเราอาศัยความสามารถของเราเราทำไม่ได้แต่เมื่อเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราพึ่งพระเจ้าเมื่อไหร่เราจะทนได้เราอย่าเอาแต่ใจ เราอย่าเอาใจของเราเป็นใหญ่ขอให้พระเจ้าเป็นใหญ่ในใจของเราพระเจ้ายังอภัยให้กับเราเลยเราเป็นคนทำบาปทำชั่วเยอะแยะ เราเป็นคนที่นิสัยไม่ดีมีนิสัยแปลกๆด้วย แต่พระเจ้าก็ยังรักเราให้พระคุณกับเราอภัยให้กับเราเสริมสร้างเราด้วยพระองค์พร้อมที่จะอวยพรเราด้วยวันนี้พระเจ้าจึงท้าทายให้เราเรียนจากพระคริสต์เรียนแบบจากพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าอย่าใจจืดใจดำใจละกำไม่อภัยฉันเคยได้ยินตั้งแต่ฉันไม่เชื่อพระเจ้าเวลาคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาโกรธกันเขาพูดยังไงรู้ไหม ตายไม่ไปเผาเกลียดเข้ากระดูกดำวันนี้เราใช้วัฒนธรรมอะไรเราอย่าลืมนะคะเราต้องไปสวรรค์คนที่ไม่อภัยพระเจ้าไม่อภัยให้คุณด้วย พระเจ้าต้องการที่จะให้เรากลับใจใหม่พระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีวิญญาณของพระเจ้าไม่ใช่วิญญาณแบบโลกไม่ใช่วิญญาณของมาร มารซาตานคือลักฆ่าและทำลายอย่างเดียววันนี้เราต้องอภัยแล้วก็เราจะไปต่อกับพระเจ้าแน่นอนนะคะถ้าเรายึดใจของเราหรือเราตัวเองเป็นศูนย์กลาง เรากำลังเย่อหยิ่งไม่ฟังพระเจ้าเราจึงไม่สามารถทนกับคนอื่นได้แม้ว่าคนเหล่านั้นจะมีนิสัยที่แปลกๆมีนิสัยที่ไม่ดี เราทั้งอภัยไม่พอนะคะเราจะต้องอธิษฐานเผื่อเขาด้วยพระเจ้ามีคนที่แตกต่างจากเราแน่นอนเราไม่ต้องไปแสวงหาหรอกยังไงมันก็แตกต่างทำไมพระเจ้าสอนให้เรานะคะจงอดทนต่อกันและกันจงอภัยต่อกันและกันเพราะว่ามันจะมีคนที่ทำให้เราไม่ถูกใจจะมีคนที่น่ารังเกียจจะมีคนที่ไม่น่ารักเหมือนเรานี่แหละพระเจ้ายังทนกับเราได้เลยพระเจ้ายังรักเราเลยพระเจ้ายังอภัยให้กับเราเลยเพราะฉะนั้นอย่ามีวิญญาณกล่าวโทษอย่ามีวิญญาณแตกแยกอย่ามีวิญญาณโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทนั้นไม่ใช่ลูกของพระเจ้าเป็นลูกของมารเราต้องรื้อถอนและทำลายแผนการของมารซาตานออกไปจากนิสัยใจคอของเราเราไม่ใช่คนโหดร้ายเราเป็นลูกของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและการอภัยวิญญาณแห่งการอภัยเป็นวิญญาณของพระเจ้าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่ไม่อภัยจากคนที่ไม่อภัยกลายเป็นคนอภัยจากคนที่โกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทและทำลายก็กลายเป็นคนที่มีความสามารถที่จะถ่อมใจอภัยเพราะเราตั้งใจเลียนแบบพระคริสต์เพราะเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าที่เป็นบรรทัดฐานเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตของเราเราไม่ได้เป็นคนที่ดีพร้อมนะคะ เรามีสิ่งที่ไม่ดีด้วย แต่ละคนมีจุดอ่อนที่แตกต่างกันด้วยสาเหตุนี้เองพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาเพื่อจะช่วยคนบาปอย่างเราไงคะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังที่พระเจ้าเตือนเราว่าไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของเราเราก็ยังไม่เห็น แต่เราไปเห็นขี้ฝุ่นในตาของพี่น้องวันนี้พระเจ้ากำลังเตือนเราหนักๆเราก็ไม่ใช่คนดีพร้อม เราต้องการพระคุณของพระเจ้าเราต้องการการอภัยจากพระเจ้าเราก็ต้องการที่จะเลียนแบบจากพระเจ้าที่จะอภัยให้กับคนมากมายที่เขาไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเราไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ1ถึงข้อ2เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักและจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเราจงให้พระองค์เป็นจุดสนใจของเราเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเราถ้าคุณบอกว่าคุณรักพระเยซู มันจะต้องแสดงออกให้เห็นในความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นก็จะบ่งบอกว่าโอ้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไม่ธรรมดาเราเป็นผู้ใหญ่เราเติบโตฝ่ายวิญญาณเราเป็นคนที่น่านับถือ บางทีลูกๆของเราเด็กๆเขาทำอะไรที่ไม่เหมาะสมกับเรา เรายังไม่เอาเรื่องเขาเลยเรายังมีจิตใจที่อภัยเพราะเขาไม่เติบโตเพราะเขาเป็นลูกเราไม่ถือสาภาษาบ้านเรา เรายังรักเขาเรายังพร้อมที่จะสร้างเขาด้วยซ้ำไปนะทุกคนที่มีลูกต้องเข้าใจ ขนาดลูกเราไม่สมบูรณ์พ่อแม่ก็ต้องรักพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ต้องเอาใจใส่พ่อแม่ก็ต้องเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นการที่เราไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกพระเจ้าไม่แปลกใจที่เราเป็นคนไม่สมบูรณ์และพระเจ้าก็ไม่แปลกใจที่คนอื่นก็ไม่สมบูรณ์ด้วยนะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่สมบูรณ์แบบพระเจ้าจึงเสด็จเข้ามาเพื่อที่จะช่วยคนที่ไม่สมบูรณ์คนที่ผิดปกติคนที่นิสัยขึ้นขึ้นลงลงคนที่นิสัยที่แปรปรวนเหมือนพวกเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงท้าทาย ข้อพระคัมภีร์หลักของเราบอกว่าจงอดทนต่อกันและกัน ในโคโลสีบทที่3ข้อ13จงถ่อมใจที่จะช่วยเหลือและอดทนต่อพี่น้องในพระคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าไม่ควรมีใครที่ถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดโรมบทที่12ข้อ3อย่าไปหยิ่งว่าเรานี่ดีกว่าใคร เราก็คนบาปอยู่ดีนั่นแหละมันจะเน้นไปด้านไหนแค่นั้นแหละไม่ต้องไปตรวจสอบคนอื่นเราก็เป็นพวกเดียวกันเราก็เป็นคนที่พระเจ้าต้องการที่จะไถ่บาปเรายกโทษให้กับเราเพราะฉะนั้นเลียนแบบจากพระคริสต์พระคริสต์ยกบาปให้กับเรายกโทษให้กับเราเราเป็นใครที่เราจะไปเอาเรื่องคนอื่นเราต้องเลียนแบบจากพระคริสต์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เลียนแบบจากพระคริสต์อันตรายเพราะโลกนี้กำลังรอเราอยู่มารซาตานก็คอยตะครุบเราอยู่แล้วก็จะเอาเราไปใช้เป็นเครื่องมือให้เป็นคนเนื้อหนังจัดๆให้เป็นคนอารมณ์ร้ายจัดๆเพื่อเราจะฆ่าตัวเราเองนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นระเบิดเนี่ยถ้าได้ระเบิดเนี่ยมันก็ตัวเองมันก็ไม่เหลือ แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะมีสติปัญญาพระปัญญาของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราช่วยฉันด้วยช่วยพี่น้องด้วย มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกใบนี้เพราะว่ามารซาตานมันโกรธจัดเราอย่าเป็นพวกโกรธจัดจนทนต่อคนอื่นไม่ได้นะพระเจ้ายังทนต่อเราเลยพระเจ้าคาดหวังให้เราคิดถึงตัวเองอย่างสูงแต่เราจะต้องไม่ยกตัวเองเหนือคนอื่นอย่าถือตัวอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีบาป ไม่มีข้อบกพร่องภาษาอีสานบอกไม่มีแป้ว <laughs> มีแต่แป้ว เวลาฉันไปประกาศนะฉันก็ค้ำคำ พวกไหนทำบาปไปเหอะแต่ฉันไม่มีบาป <laughs> บางครั้งพูดหนักไปกว่านั้นว่าพวกที่ไปบวชเป็นพวกมีปัญหาฉันจะบอกให้ปัญหาของคุณหนักกว่าฉัน มันเป็นวิญญาณเย่อหยิ่งมันเป็นวิญญาณที่ไม่ถ่อมพวกเรานี้เป็นคนที่ยอมรับความจริงว่าเราเป็นคนบาปเราถึงต้องการพระเจ้าไงคะเราเป็นคนที่ยอมรับว่าถ้ามีความบาปก็มีปัญหาตามมา เราก็เลยต้องการพระเจ้าไงคะ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนไม่มีบาป เรากำลังโกหกตัวเองโกหกชาวบ้านชาวเมืองบางคนไปตำหนิเรื่องบางคนนิสัยแตกต่างเราในเรื่องนี้เรื่องนี้ <laughs> เราอาจจะไม่เหมือนเขาตรงนั้นแต่ว่าเราก็มีบาปอีกชนิดหนึ่งบางคนไม่ติดเหล้าแต่บางคนก็มีวิญญาณล่วงประเวณีนะบางคนไม่โกหกแต่ก็มีวิญญาณความโลภแต่ละคนก็แตกต่างกันให้เราสำรวจตัวเอง การงานเนื้อหนังก็เห็นได้ชัดพระวิญญาณก็ต้องการที่จะเข้ามาช่วยเราขอให้เราตั้งอกตั้งใจที่จะสร้างตัวเราเองใหม่ด้วยพระคำไม่ใช่สร้างตัวเราเองตามเนื้อหนังของเราเราจำเป็นจะต้องฟังพระวจนะทำไมพระเจ้าต้องเสด็จมาเพราะว่าเราไม่สมบูรณ์กันไงคะเราต้องการพระเจ้าเราต้องการที่จะให้พระเจ้าเข้ามาสร้างเรา ให้พระคำของพระเจ้าเป็นใหญ่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวในเราไม่ใช่เนื้อหนังจงให้เราแน่ใจว่าความรักของพระเจ้าเท่านั้นที่ไหลออกจากชีวิตของเราไปสู่คนมากมาย ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์ให้เราทอมใจให้เราเรียนแบบจากพระเจ้าให้เราเป็นคนที่มีผลของพระวิญญาณมีความอดกลั้นใจมีความสุภาพอ่อนโยนให้เรามีความสัมพันธ์ต่อผู้อื่นได้คนที่แตกต่างจากเราคนที่นิสัยไม่ดีและเราก็มีส่วนที่ไม่ดีเยอะแยะวันนี้ขอพระเจ้าให้ผลของพระวิญญาณเต็มเปี่ยมในชีวิตของเราเพราะเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องมีผลพระวิญญาณขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าอย่างมากมายต่อโลกใบนี้ และต่อโลกส่วนตัวของเราด้วยขอให้เรามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เต็มไปด้วยพระคุณและใจดีต่อผู้คน ขอพระเจ้าช่วยเราที่พระเจ้าจะนำข้อบกพร่องต่างๆความไม่สมบูรณ์แบบของพวกเราออกไป ขอพระเจ้าเมตตาขอพระองค์สวมใส่ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์เพื่อความรักของพระเจ้าจะถูกหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจของข้าพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณช่วยเราในสิ่งที่เราทำไม่ได้ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์อดทนแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเราในการที่จะอภัยบาปให้กับมนุษย์มาตายไถ่บาปมนุษย์มายกโทษมารักษาโรคมาอวยพรเราให้เราพ้นจากคำสาปแช่งทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อเราอย่าให้เราอวดดีว่าเราเป็นคนดีกว่าใครว่าเราเป็นคนที่ไม่มีบาปแท้ที่จริงแล้วเรามีบาปเพราะว่าที่เราหมดบาปเพราะพระเยซูยกบาปให้กับเราขอให้เรามีจิตใจเหมือนพระองค์ขอพระเจ้าเสริมสร้างเราขอพระองค์อภัยบาปผิดให้กับเราวิญญาณกล่าวโทษกล่าวร้ายคนอื่นจะหมดไปจากนิสัยใจคอของเราขอพระองค์ชำระเราตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าภายนอกและภายในขอพระโลหิตของพระเจ้าชำระ เรามอบชีวิตของเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ให้เรามีความสัมพันธ์ต่อพระเจ้าและเมื่อเรามีความสัมพันธ์ถูกต้องกับพระเจ้าเราจะมีความสัมพันธ์ถูกต้องกับผู้คนมากมายที่แตกต่างจากเราเราจะมีความอดทนเราจะรักซึ่งกันและกันเราจะอภัยให้แก่กันและกันสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบพระองค์เจ้าค่ะซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีผู้เผยด้วยค่ะเด้อ
อาเมน ค่ะ
ผู้เผยและอัครทูต เจ้าอวยพรค่ะ อวยพรค่ะ
ท่านอัครทูตผู้เผยและพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระเจ้ากำลังเรี่ยวแรงให้ทุกคนค่ะ
ชาโลมชาโลม
ชาโลมชาโลม
พี่น้อง จ้า bye bye ละค่ะ bye bye ละค่ะ
เช้านี้ค่ะ
เจ้า
กันนะคะพี่น้องชาวโลก
เจ้าอวยพร